ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เสียงรถคันไหนสมจริงที่สุด และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม GTA อีกเช่นเคย ในเวอร์ชันนี้จะเป็น GTA แพ็คใหม่นะครับ ไม่ใช่ GTA แพ็คเดิมก่อนหน้านี้นะครับผมวันนี้คือเปลี่ยนตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นผมขับรถมานะตอนนี้นี่ก็คือแบบว่าผมยังไม่ได้ spawn พวกรถซิ่งออกมานะครับ เพราะว่าผมจะ ไปจุดที่เราเคยขับกันเป็นประจำนะครับผมซึ่งมันอยู่แบบคนละฟากกับ map ที่ผม spawn เกิดมาตอนแรกนะครับ แต่คือเวอร์ชันนี้คือภาพในเกมคือคมมากเลย นี่คือเกมมือถือแต่แบบว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือคมมากเลยครับ ดูดิ ภาพเนี่ยมันแจ่มแจ้งแจ่มแมวแวววับดี อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงนะครับผมเผื่อบางคนขี้เกียจรอก็สามารถ skip ไปดูตอนที่ผมขับรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับผมแต่ผมก็จะเริ่มขับตอนนี้แหละเห็นไหมเพราะว่าผมเดินทางมาถึงจุดที่เราแบบว่าเอาไว้ test รถโดยเฉพาะแล้ว นั่นก็คือริมทะเลตรงนี้ นะครับ โอเคครับลงมาเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างแรกเลยนั่นก็คือ เวอร์ชันนี้มีตัวละครที่เป็นเวอร์ชัน mod หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ ทำให้ทุกคนได้ดูกัน ไปที่ mod มูเดอร์ดี skin นะครับผมนี่ครับ skin แรกจะเป็นตัวละครของ CJ ครับผม ที่2ก็จะเป็นอันนี้ผมไม่รู้จักนะครับไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน นี่ครับตึงๆฮะหน้าตาแบบออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อย นี่มีแบบว่าฉากโหลดช้านิดนึง นะครับนี่ครับมีตามนี้เลยครับผมชอบตัวละครไหนก็สามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวไปในตัวนะครับผม เฮ้ยตัวละครนี้มันได้ว่ะตัวละครนี้มันได้ผมชอบ มันดูทรงเด็กแว้นดี นี่ เอาว่ะมาทุกคนเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบรีวิวคันแรกกันเลยครับ ในเวอร์ชันนี้ก็มีทั้งหมดกี่คันเนี่ยผมก็ไม่ได้นับมาครับแต่เราจะมาดูไปพร้อมๆกันครับว่า มีคันไหนที่แจ่มๆบ้างนะครับผมเริ่มจากคันแรกครับ BF 400มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ นี่ครับผมเดินเบาครับผม เดินเบาเสียงประมาณนี้นะครับ โอ้แต่คือเวอร์ชันนี้บรรยากาศในเกมคือดีมากเลยครับผมชอบนะ บรรยากาศในเกมคือมันดูสดใสแล้วมันดูสมจริงดีแล้วคือภาพแบบภาพคือคมชัดมากครับผมมาเดี๋ยวเรามาฟังตอนเบิ้ลกันดีกว่าครับ เอาจริงๆนะเสียงมันไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ โอเค แล้วผม burn ยางหน่อยนะผมกดถอยหลังมันเป็น burn ยาง เหมือนว่าผมจะตั้งค่า setting ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมขอเซตใหม่เลย กดตัว G มันต้องเป็นถอยหลังอ๋อ ตัว G มันต้องเป็นถอยหลังตัว F ตัว E อ๋อตัว E เป็นอันนี้ตัว E ไม่เกี่ยวตัว E ไม่เกี่ยวนะครับผมอ่ะมา โอเคมาดูตอนขับกันเสียงเป็นยังไง เสียงมันดูอันๆเนาะ เสียงมาดูอันจริงครับผมคันนี้ครับ ไม่ค่อยแบบว่ามันไม่ค่อยแซดเหมือนตอนที่แบบว่าเราเบิ้ล ตอนที่เราจอดอยู่เฉยๆเต็ม10นะครับผมคะแนนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คือเวอร์ชันนี้เนี่ย เป็น mod ถนนแบบว่า ลง mod ถนน texture ถนนใหม่ด้วยนะครับผมถือว่าแบบดีมากเลยนะ คือบรรยากาศในเกมคือสวยเลยแหละทุกคน คือแบบต้องโหลดไปเล่นอ่ะต้องโหลดไปเล่นสักครั้งหนึ่งครับ เวอร์ชันนี้ นี่ครับผมไม่ต้องไปถึงตรงนู้นก็ได้นะครับผมขับมาถึงตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ คันนี้ครับทรงรถก็ นี่มีประมาณนี้เลยครับ ทรงรถสวยๆนะทรงรถออกแนวแบบว่ารถห้างนะครับผมออกแนวแบบรถห้าง <laughs> ฮะเต็ม10ครับผมคันนี้ฮะเสียงโดยรวมนะครับผมให้เอาไปเลย6เต็ม10นะครับผม6เต็ม10แล้วแต่ทุกคนจะให้คะแนนเลยแต่ส่วนตัวผมเอาไปแค่6เต็ม10พอนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันคันที่2กันเลยดีกว่านะครับเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลาครับ คันที่2เป็นยังไงครับผมจักรยานนะครับไม่ใช่ฮะมุกเดิมอีกแล้ว โอ้โหจักรยาน3คันติด เฮ้ยเดี๋ยวนะคันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ได้ลง mod มา คันที่2นะครับ คันนี้ครับ กับเวฟ110i อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นทรงทั่วไปนะไม่ใช่ทรงเชงทรงแบบว่ายืดองยืดอาร์มนะทรงปกติเลยนะครับ เสียงรอบเดินเบาก็ค่อนข้างแบบว่าเหมือนเลย มาฟังตอนเบิ้ลกันดีกว่าครับเป็นยังไงครับ เฮ้ยตอนเบิ้ลได้ปะตอนเบิ้ลได้ เฮ้ยตอนเบิ้ลมันได้นะ มาขับจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ แต่เสียงเข้าเกียร์จะแบบ เฮ้ยเสียงเข้าเกียร์ได้อยู่ เฮ้ยได้ นี่มีปล่อยรอบตัดด้วยนะครับผม ถือว่าเข้าท่านะครับผมถือว่าเข้าท่าสุดยอดครับ คันนี้ครับเสียงโอเคเลย หมอบได้ไหมคือผมไม่ได้ตั้งแบบปุ่มมันเป็นแบบอนาล็อกนะครับผม ก็เลยแบบหมอบไม่ได้ไง เฮ้ยแต่เสียงรถคือแบบโอเคอยู่ นี่ครับ โอ้โหชนจนได้ไงรอบกำลังมา เนี่ยคือแบบบอทในเกมมันขับรถโง่ไปนิดนึงนะสำหรับส่วนตัวผมนะ คือมันจะเลี้ยวเข้าซอยทางขวาแล้วคือแบบ มันอยู่เลนซ้ายอ่ะเข้าใจปะ แล้วคือแบบ มันตัดหน้าไอเราก็นึกว่ามันจะตรงไง ได้ เดินเบาเดินเบานี่คือแบบตึงเลยอะตึงคือตึงเลย เนี่ยคือทรงมันอย่างได้เลยเว้ยทุกคนดูดิ คือแบบตัวละครในเกมกับรถอะคือแบบ มันค่อนข้างแบบ คือใช้ได้เลยอะคันเนี้ย สวยเลย นะครับผมสวยเลยครับดู แบบจอดหามุมเท่ๆนี่คือแบบหล่อเลยเนี่ย เห็นปะ หล่อเลย ค่อนข้างหล่อค่อนข้างตึงอยู่คันนี้ ไปคันนี้ผมให้คะแนนเอาไปเลยครับผม8เต็ม10อ่ะ8เต็ม10ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ไม่ได้ถึงกับแย่ขนาดนั้นนะครับผม8เต็ม10เลยนะครับมา คันต่อไปรุ่นอะไรนะครับผมคันนี้เมื่อกี้เลย คันต่อมาก็ยังอยู่กันที่เวฟ100แต่เป็นเวฟ125นะครับผม ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องครับโอ้โหอันนี้ท่ออะไรนะหนูลำลูกกาครับอันนี้ท่อหนูลำลูกกา แล้วใครมาชนผมวะ หุ้ยเสียงโอเคอยู่นะ เดินเบาคือแบบอย่างตึงอะคือแบบเครื่องโคตรแน่นอะเสียงเครื่องโคตรแน่น มาฟังตอนเบิ้ลกัน เฮ้ย เหมือน เอาวะ โอเคใครมาขับอะไรลมแถวนี้ <laughs> โอเคครับไปเราไปดูตอนขับ เฮ้ย เหมือน แต่เสียงเข้าเกียร์ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เฮ้ยได้อยู่ พอรถมันเร็วแล้วมันเข้าเกียร์สมจริงอยู่ เฮ้ยได้อยู่ครับคันนี้ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เบรกครับเบรก เสียงแปลกๆนะ เสียงก็โอเคนะแต่การเข้าเกียร์ผมรู้สึกว่ามันยังแปลกๆอยู่นะสำหรับผมครับ เอาอีกแล้วมันเล่นผมอีกแล้ว โอ้โหช็อตเมื่อกี้คือแบบ เกือบไปแล้ว <laughs> เสียงรถมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อะแต่เสียงเดินเบาเสียงตอนเบิ้ลแบบ ฟังเนี่ยก็คือแบบ คันนี้เนี่ยผมให้เอาไปเลยครับผม7เต็ม10ครับคันนี้7เต็ม10ครับแต่ทรงมันหล่อนะพูดถึงทรงมันหล่อมันเท่มันตึงเลยอะแต่ผมขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับเซตเวลาสักครู่หนึ่งอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับผม แต่เพื่อแบบว่าการรีวิวที่มันแบบว่าคล่องแคล่วขึ้นนะครับ เอาไปเลยครับผม7เต็ม10ครับสำหรับ125คันนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมในความสมจริงนะครับ ผมมองในความสมจริงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไป คันต่อไปมาลุ้นกันว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวแบบว่าไปพร้อมๆกับการรีวิวเสียงรีวิวรถ พร้อมๆกันเลย คันต่อมาเป็น Dream Super Cup นะครับ เสียงท่อนี่คือแบบ เดินเบานี่คือแบบ ถือว่าจัดจ้านนะครับ ผมจะไม่ได้ให้ข้อมูลรถอะไรมากมายนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับผมกับพวกแบบแบรนด์ท่อแบรนด์แบบว่าสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะรีวิวแบบคร่าวๆไปเลยนะครับรวบๆไปเลยครับ มาฟังเสียงครับเบิ้ล เดินเบาโอเคมาฟังตอนเบิ้ล เฮ้ย พี่ฟังดีๆนะ เดินเบากับตอนเบิ้ลคือเสียงคือเหมือนกันมากครับ เสียงแทบจะเหมือนกันเลยดู อ่ะจังหวะรอบสูงๆเนี่ยเสียงจะแตกๆหน่อยนะครับผมแล้วเรามาฟังตอนขี่กันจริงครับเสียงมันจะแตกๆไหม เฮ้ย เฮ้ยได้ เฮ้ยคันนี้เสียงเหมือน เดี๋ยวเหมือนเกิน โอ้โหเหมือนเกินอ่ะ อุ้ยแต่รอบหาย เพราะผมปล่อยคันเร่ง เฮ้ยคันนี้คือแบบเสียงเหมือนตั้งแต่รอบเดินเบายันตอนขี่จริงๆครับเสียงคือเหมือนกันเด๊ะเลย เนี่ยคือเสียงมันเป็นเสียงเดียวกันจริงๆครับ แต่รถมันเร็วไปหน่อยนะถ้าทำให้รถมันช้ากว่านี้ผมว่ามันจะขับฟินกว่านี้มากเลย มาละมาละ ผมชอบตอนเข้าเกียร์ว่ะ เฮ้ยคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เฮ้ยถามจริง โอ้ กูตาย กูตาย รถเฮาอยู่ใส เอามอเตอร์ไซค์เฮาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะพี่น้องครับ โอ้ กี้แบบเกิดเหตุข้อผิดพลาดเล็กน้อยถึงระดับปานกลาง ไปเราขับกลับดีกว่าครับ เฮ้ยยังเหมือนน่ะเฮ้ยชอบอ่ะชอบคันเนี้ยเสียงหมายถึงเสียงนะ โอ้คันนี้ผมให้10เต็ม10เลยครับในส่วนของเสียงครับ ทั้งการเข้าเกียร์ครับ เอาไปเลยครับ10เต็ม10คันเนี้ยคือแบบเหมือนจริง ตั้งแต่รอบเดินเบายันตอนแบบเบิ้ลจริงๆครับคือเสียงแบบเหมือนกันเดะทุกจุดครับ แล้วประเด็นคือตอนเข้าเกียร์ก็คือเข้าเกียร์ได้แบบ เนียนมากเสียงคือเนียนมากครับ เอาไปเลยครับ10คะแนนครับ10เต็ม10โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะแบบผมจะเจอรถที่แบบ เสียงเหมือนขนาดนี้ในแพ็คเวอร์ชันนี้นะครับ เอาไปเลยครับ10เต็ม10ฮะ ต่อมาครับ ถ้าเสียงมันเหมือนกันผมก็จะแบบข้ามๆไปเลยนะ อันนี้เสียงคล้ายๆกันนะแต่รอบเดินเบามันจะแบบปืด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 เร็วกว่า หรือเปล่ามาฟังตอนเบิ้ลกัน เสียงมันไม่เหมือนกัน โอ้โหรอบตัดอย่างฟิน รอบตัดอย่างฟินอ่ะอย่างเอา อย่างชอบเลย มาขับจริง เนี่ยเสียงมันดีนะ ตอนเบิ้ลอ่ะแต่พอขับจริงเนี่ยเห็นปะเสียงมันจะเป็นอู้อู้ครับ เนี่ยเสียงมันอู้เกินไปครับ คันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมคันนี้ เสียงเหมือนคันแรกๆที่เราขับเลยครับผมคันนั้นผมให้เท่าไหร่วะ6เต็ม10มั้ง ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับผมกับเสียงคันนี้ มันน่าจะแบบคันเดียวกันกับคันแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยเห็นปะ ตอนขับก็ยกล้อตลอดเลย เสียงมันอู้ๆนะ คันนี้ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับเอาไป เต็ม10ให้6เหมือนเดิมครับผม เสียงรอบตอนเดินเบานี่ก็คือเพราะนะคือเพราะจัดเลยอะแต่คือพอขับจริงนี่คือแบบ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ครับเอาไป6เต็ม10พอคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไป NRG 500ใช่ไหมเมื่อกี้ ต่อมาเอ้ยมันเหมือนกันเลย เสียงเดียวกันหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอแบบเบิ้ลฟังก่อน เสียงเดียวกันเลย โอ้โหเสียงเดียวกันครับ เสียงเดียวกันครับอ่ะแต่คือก็คือแบบรีวิวทรงรถให้ดูหน่อยละกัน นะครับทรงรถก็ประมาณนี้แต่ผมจะไม่ขับครับคันนี้ผมไม่ขับนะเพราะว่า เสียงมันเหมือนกันครับผมจะมารีวิวเสียงไงไม่ได้มารีวิวตัวรถนะครับ แต่ตัวรถก็เน้นสักแบบ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนมากจะเน้นไปที่เสียงมากกว่า คันนี้ครับเอาไป6เต็ม10พอนะครับผม คือเสียงโดยรวมอ่ะ คือตอนเบิ้ลปกติอ่ะโอเคแต่พอขับจริงเสียงมันอั้นไปนิดนึงมันไม่ค่อยสมจริงตรงเนี้ย ก็คือถ้ามันสมจริงในส่วนของตรงนี้ก็คือมันจะโอเคมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันคันต่อไปครับพิซซ่าบอยไม่ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ โอ้ข้ามมาที่110 ไอครับคันนี้ทรงอย่างตึงครับดูครับทรงเตี้ยครับผม โหเสียงท่อเจมอะไรเจมเรซซิ่งครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบเดินเบาเลยขอขับมาหน่อยแล้วกัน แต่เสียงท่อคือแบบค่อนข้างจวดอยู่นะ เสียงรอบเดินเบาคือแบบ เบาเบาจริงอะเบาจริง ฟังตอนเบิ้ลกัน โหเสียงเครื่องคือแน่นจัดครับคนดู เสียงเครื่องคือแน่นจัดคันเนี้ย มาฟังตอนขับจริง เฮ้ยเหมือน เฮ้ยเหมือนคันนี้เหมือน เฮ้ยแล้วเสียงไม่หายด้วยนะคือประเด็นคือเสียงไม่หายด้วยครับ แต่พอขับแล้วเสียงมันเบาลง เฮ้ยเหมือนคันนี้คือได้เลยผ่านเลย แต่มันเสียงตอนเข้าเกียร์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ประเด็นคือไม่ค่อยเข้าเกียร์ด้วยแหละนะคือเป็นเสียงเดียวไปเลย มีเบ้ออยู่แค่ไม่กี่จังหวะเอง แล้วตอนขับจริงนี่คือแบบเสียงมันเบาลงด้วยครับ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมทรงรถคือสวยเลยนะครับ คันนี้ครับผมให้คะแนนครับเอาไปเลย9เต็ม10ครับผมคันนี้ก็โอเคเลยนะเสียงคือค่อนข้างโอเคเลยครับค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ไปเสียอยู่ ตรงที่เสียงมันเบาไปตอนขับจริงแล้วก็การเข้าเกียร์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม แต่เสียงก็โอเคเลยตั้งแต่รอบเดินเบาไปยันตอนขับ9เต็ม10ครับคันนี้ แล้วแต่ทุกคนจะให้เลยนะครับผมเอาตามที่ตัวเองแบบว่า รู้สึกเลยผมรู้สึกแบบนี้ผมก็จะให้คะแนนเท่านี้ นะครับผม คันสุดท้ายของเรานะครับเป็นเรียบร้อย 10i เหมือนกันนะครับผมแต่คันนี้คือ ไม่รู้ว่าเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่เหมือนโอ้โหคันนี้คือแบบ มาฟังกัน เฮ้ยเหมือนเสียงเหมือนคันที่ผมให้คะแนนเต็ม10เลย เนี่ยตอนเข้าเกียร์คือโอเคอยู่ เสียงเพราะเสียงเพราะ ผมขอฟังรอบเดินเบาใหม่ เหมือน รอบเดินเบาก็เหมือน ตอนเบิ้ลล่ะ เอาเฮ้ยอะไรวะนะ ตอนเบิ้ลก็โอเคเสียงถือว่าใช้ได้เลย สายยกครับสายยก คันนี้ครับ คะแนนนี่คือแบบว่า เหมือนคันที่ผมให้เต็ม10เลยครับคันนี้ เอาไปเลยครับผมเต็ม10ครับ คือมันเป็นเสียงเดียวกันนะครับผมทุกคนแค่รถมันคนละทรงกัน คือเสียงให้เต็ม10ครับคันนี้ทรงเท่ด้วยสิประเด็น ที่ส่งมันเท่จริงนะ คันนี้ครับเอาไปเลยครับเต็ม10ฮะ เท่จัดอ่ะคือเท่จัดหล่อจัดเลยอ่ะ ที่ทรงมันเท่จริงเว้ย เนี่ยคือแบบจอดอยู่ไงคือแบบ เนี่ยหล่อจริง นะครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์การให้คะแนนในวันนี้ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับอย่าลืมฝากคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเวอร์ชันนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเครดิตตามนั้นเลยนะครับผมไปเล่นกันได้ฟรีเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเราไว้มาเจอกันใหม่นะครับยังมีอีกนะครับยังมีรถกระบะอีกนะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ